สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับร้านตังค์ตังค์โกสนนะครับพี่วันนี้นะครับก็มีโกสนนะครับมานำเสนอให้นะครับในกระถางแปดนิ้วนะครับพี่แล้วก็เป็นราคารวมส่งนะครับ วันนี้นะครับ แต่ยังไม่มีเก็บปลายทางนะครับ พี่ตอนนี้ปลายทางยังมีปัญหาอยู่นะครับนะแล้วก็มาเริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ วันนี้เริ่มที่ลูกไม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ นะครับลูกไม้เบอร์หนึ่งนะครับวันนี้จัดราคาพิเศษให้ด้วยนะครับเอาไปในราคานะครับวันนี้ขอราคาโปรโปรไปเลยนะครับหนึ่งร้อย แปดสิบบาท นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับรวมส่งให้นะครับรวมส่งให้แล้วก็เบอร์สองครับลูกไม้นะครับออกใบตรีนะ นี่นะครับ ลูกไม้เบอร์สองนะครับขอในราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ อันนี้รวมส่งให้แล้วนะครับ แล้วก็เบอร์สามครับอันนี้ต้นใหญ่กว่าต้นสองนะ หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ ลูกไม้นะครับเบอร์สาม ใบใหญ่ๆเลย แล้วก็ลูกไม้เบอร์สี่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับลูกไม้เบอร์สี่ ต่อมาครับลูกไม้เบอร์ห้าครับอันนี้ฟอร์มพุ่มนะ ขอในราคาที่สองร้อยบาทครับ ลูกไม้นะครับ เบอร์ห้าฟอร์มพุ่มนะครับ ต่อมาครับลูกไม้เบอร์หกครับ ลายสวยมากนะครับอันนี้ยอดใหม่เขานะสีเขียวคือยอดใหม่นะครับ นี่แต่สีอย่างนี้เลยนะนะครับสวยๆเลยนะครับต้นนี้ขอในราคาที่สองร้อยบาทนะครับ ลูกไม้เบอร์หก สองร้อยบาทครับ ต่อมาครับลูกไม้เบอร์เจ็ด ขอในราคาที่สองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับลูกไม้เบอร์แปดครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาครับลูกไม้เก่านะครับอันนี้เป็นลูกไม้เบอร์เก้านะลูกไม้ต้นนี้มีมีมานานแล้วครับอยู่ในสวนผมเองนะนี่ผมตัดนะครับยอดแรกเลยนะ นะครับเบอร์เก้านะครับต้นนี้ขอในราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่นะครับ ก็ลูกไม้เบอร์สิบครับต้นนี้ขอราคาหน่อยนะต้นนี้นะครับขอในราคาที่ สามร้อยบาทครับต้นนี้นะลูกไม้เก่านะครับยอดแรกเหมือนกัน นะครับ สามร้อยบาทนะครับลูกไม้เบอร์สิบนะครับ สวยมากนะครับสวยมาก ต่อมาครับกำแพงเพชรนะครับขอในราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ราคานี้รวมส่งให้แล้วนะครับ ต่อมาจากเขาควางทองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ราคาโปรๆเลยนะครับวันนี้รวมส่งให้แล้วนะจ๊ะรวมส่งให้แล้ว แล้วก็ต่อมาครับ ตรีฮาวายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ตรีฮาวายนะครับใบตรีนะ แล้วก็ต่อมาครับจอมจักรวาลนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับจอมจักรวาล ราคารวมส่งนะอันนี้ไซส์แปดนิ้วนะครับที่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับคุ้มๆเลยนะ ครับแล้วก็ต่อมาครับสี่พระยานะครับต้นที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบบาทครับสี่พระยา ราคานี้รวมส่งให้แล้วนะครับ สวยนะพี่สีกำลังสวยนะสี่พระยานะครับ แล้วก็ต่อมาต้นที่สองครับต้นนี้จะใหญ่กว่าหน่อยนะเอาไปสองร้อยสี่สิบครับ สี่พระยาครับแต่ต้นใหญ่แน่นอนครับพี่อันนี้อยู่ไซส์แปดนิ้วเลยนะ สี่พระยาต้นสองครับสองร้อยสี่สิบจ้ะ แล้วก็ต่อมาครับอ่ะต้นนี้ขอ ขายเป็นจำชื่อไม่ได้แล้วกันนะครับสีสวยมากตัดจากต้นไหนมาไม่รู้นะ หาต้นแม่ไม่เจอด้วยมีต้นเดียวด้วย <laughs> สีสวยมากนะครับต้นนี้ขอในราคาที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ นี่นะ เพลงกำลังมันเลยนะ ต่อมาครับหมื่นแพ้วนะครับต้นนี้ หมื่นแพ้วนะครับสีกำลังสวยเลยนะครับเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ หนึ่งแปดศูนย์ ส่งฟรีนะครับ ต่อมาครับจังหวัดนครนายกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ต่อมาครับโชคราบนะครับโชคลาภเป็นไม้กัดสีชมพูนะ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ โชคราบนะครับ ต่อมาครับ เพชรพระการนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ เพชรพระการนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ อ่ะต่อมาครับต้นนี้สูงไม่ต่ำกว่าเมตรได้เลยครับต้นนี้นะ นะครับ มหาราชนะครับวันนี้ไปราคาที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ รวมส่งให้แล้วนะครับวันนี้เป็นราคารวมส่งให้เลยนะ ต่อมาครับ ท่าแพรนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับท่าแพร นะครับขอในราคาที่สองร้อยบาทนะครับ ท่าแพร ตัวที่หนึ่งสองร้อยบาทครับ ต่อมาครับต้นที่สองนะครับ ท่าแพรต้นที่สองอ่ะสองร้อยยี่สิบครับต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะ สูงใหญ่นะครับใหญ่กว่าต้นที่ต้นที่หนึ่งแน่นอนนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับท่าแพร ต่อมาครับบินหลานะครับ บินหลาโอ้โหตัวนี้สีสวยมากขอในราคาที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ บินหลา นี่นะครับ อ่ะต่อมาครับวันนี้มาขายลูกอินเดียแดงอีกสองต้นนะครับนี่นะ เบอร์หนึ่งลูกอินเดียแดงครับเบอร์หนึ่งสวยมากนะครับพี่ต้นสูงครับไม่ต่ำกว่าเมตรแน่นอน นะครับ นี่นะก็เบอร์สองครับอันนี้ให้ราคาเท่ากันไปเลยนะครับต้นละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้เบอร์หนึ่งนะ อืมเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เบอร์สองครับ ต้นละสองร้อยห้าสิบครับ ต่อมาครับแมวเสือไฟนะครับ เบอร์หนึ่ง นี่เป็นตัวใบเล็กครับกัดสีง่ายกว่าตัวใบใหญ่นะตัวนี้นะครับ สองร้อย เจ็ดสิบบาทนะครับ แมวเสือไฟ นะครับ แล้วก็ เบอร์สอง สามร้อยบาท มีสองต้นนะวันนี้นะครับตัวใบเล็กนะ ความกำลังยั่วๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อ่ะเจ้าเงาะวันนี้นะครับมีต้นสีนะครับกัดสีสวยมาหนึ่งต้นนะครับให้ในราคา สองร้อย ยี่สิบบาทพอ เลี้ยงนานเลยนะครับกว่าจะกัดสีขนาดนี้นะ แล้วก็ต่อมาครับ นี่นะ เจ้าเชียงตุง กำลังกัดสีนะครับ รับรองครับพี่พี่ได้ไปนะสีทนทานแน่นอนนะครับพี่นะครับได้ไปกัดสีที่พี่เลยนะตอนนี้นะครับเอาไปในราคาที่สองร้อยบาทครับ สองร้อยบาทครับรวมส่งให้แล้วนะครับ อ่ะต่อมาครับราชประสงค์นะครับยอดใหญ่นะต้นนี้นะครับ นี่ เอาไปในราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ อืม สองห้าศูนย์นะครับต้นใหญ่มากนะครับ นี่ครับอุ้มซับได้มาสองต้นนะครับอุ้มซับนี่นะ ต้นที่หนึ่งนะครับขอในราคาที่สองร้อย บาทถ้วน อุ้มซับ นี่นะครับ สวยนะแล้วก็ต้นที่สองครับโอ้โหต้นนี้ยอดขึ้นดีมาก โอ้โหต้นที่สองขอหูใหญ่ด้วย สวยด้วย สองร้อยสี่สิบบาทแล้วกันนะครับต้นที่สอง ใหญ่นะครับใหญ่กว่านะครับต้นนี้ อ่ะต่อมาครับมานำเสนอไม้นะครับที่ ยกไลฟ์ไหนก็หมดนะครับนี่นะ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีคลองบางคูเวียงนะครับต้นนี้ ฟอร์มสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับวันนี้ขอในราคานะครับรวมส่งให้ไปเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ สวยมากครับตอนนี้ฟอร์มใหญ่ด้วยนะครับ สวยๆยั่วๆเลยนะครับ ต่อมาครับ สุขิรินนะครับสุขิริน ต้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ สุขิริน นี่เข้าฟังเพลงกันก่อนนะครับ ต่อมาครับต้นที่สองครับ ต้นนี้ขอในราคาที่สองร้อยบาทครับสุขิรินนะครับต้นที่สอง สองร้อยบาทครับพี่โอ้โหสวยมากนะครับ ส่งฟรีนะครับ ต่อมาครับ กุมภกันนะครับต้นเหลืองนะครับ กุมภกันกลายนะครับต้นนี้สองร้อยบาทครับ ไม้แปลกๆ แล้วก็ต่อมาครับ ปรางทิพย์นะครับ เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับ ปรางทิพย์ สองร้อยยี่สิบบาทครับ ราคานี้รวมส่งให้แล้วนะครับ ต่อมาครับคลองรัดโพ สองร้อยยี่สิบบาทครับคลองรัดโพ ใบยาว มากๆคลองรัดโพนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับตัวนี้ ไก่ฟ้าพญาลอนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับ ไก่ฟ้าพญาลอ สองสองศูนย์ ต้นใหญ่มากนะครับ ต่อมาครับ เศรษฐีท่าเสา สองร้อยยี่สิบบาท เศรษฐีท่าเสา <laughs> ต่อมาครับต้นนี้นะครับสุพรรณหงส์นะครับ ขอในราคาที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาครับตะเภาแก้วนะครับ สองร้อยบาทนะครับตะเภาแก้ว ต่อมาครับปากน้ำโพนะครับปากน้ำโพ สองร้อยบาทนะครับปากน้ำโพ ต่อมาครับเจ้าโลกนะครับเจ้าโลก สองร้อยบาทครับเจ้าโลก ใบยาวมากนะครับพี่เจ้าโลกตัวดั้งเดิมครับตัวนี้ใบอย่างยาวเลยพี่ได้ไปนะครับเปลี่ยนใส่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเลี้ยงยาวๆเลยนะโอ้โหแบบสวยๆเลยนะครับสำหรับเจ้าโลกนะ ต่อมาครับเบอร์สองนะครับพี่ดูนะสีกำลังกัดแล้วชมพูสวยมากนี่ สวยมากนะครับใบยาวเกลียวนะครับสวยมากสำหรับเจ้าโลกนะตัวที่สองนะครับขอในราคาที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ ต้นที่สอง เจ้าโลก ต่อมาครับ จังหวัดสมุทรสาคร โหสีสวยเลยขอสองร้อยยี่สิบครับ รวมส่งให้แล้วนะครับ ต่อมาครับ ม่วงมงคลโอ้โหจนแตกยอดใหม่สองสามชั้นแล้วนะจะมีใครรับไปเป็นผู้อ่าเป็นครอบครองนี่เอ่ยนี่นะครับตัวนี้ สองร้อยบาทครับม่วงมงคล ไม้เก่านะ สองร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ดาวคู่ฟ้า ต่อมาครับ โมเสสนะครับต้นที่หนึ่งสองร้อยบาทนะครับ โหใหญ่มากพี่ <laughs> ได้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับพี่ใส่สิบเอ็ดนิ้วนะครับโอ้โหใส่สิบเอ็ดนิ้วเต็มเต็มกระถางอ่ะบอกเลยนะใหญ่มากนะครับ แล้วก็เบอร์สองนะครับโมเสส สองร้อยยี่สิบบาทครับเบอร์สอง ยิ่งเลี้ยงยิ่งใหญ่พี่ไม้เขียวเหลืองอ่ะสวนสวนผมมาเลี้ยงง่ายมากครับสำหรับผมนะไม้เขียวเหลืองอ่ะเลี้ยงยิ่งเลี้ยงยิ่งโตนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นเอ่อ หลักเมืองครับไม้สีแดงนะครับ อ่ะนี่นะครับ หลักเมืองเบอร์หนึ่งนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอ้สีกำลังแดงเลยนะพี่ แล้วช่วงนี้แดดอย่างดีเลยนะ ต่อมาครับเบอร์สองครับสองร้อยบาทครับ เบอร์สองหลักเมืองนะครับ เบอร์สองหลักเมืองเบอร์สองนะสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็อ่ะวันนี้ก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนพี่ท่านใดที่ชอบต้นไหนสายพันธุ์อะไรนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดนะครับ พี่หนึ่งสี่หกนะครับหกห้าหกเก้าได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับ แล้วก็พี่ท่านใดที่เอ่ออยากได้สายพันธุ์ไหนเป็นพิเศษก็ถามสอบถามเข้ามาได้นะครับ มาคุยกันก่อนได้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ